สวัสดีครับท่านผู้ชม
ดีครับ
อ่าตอนนี้ก็พาท่านมาชมแปลงข้าวโพดนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสได้พาท่านไปดูแปลงเห็ดนะครับ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ฟางทองตัวเอนไซม์นาโนของเรา ทีนี้มาพูดถึงข้าวโพดนะครับ ที่พี่เอามาใช้เขาใช้แล้วประทับใจยังไงนะครับ เดี๋ยวคุยกับเกษตรกรเลย ครับพี่ครับ
ครับ
ไอ้ข้าวโพดที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยอันนี้คือคนละรุ่นใช่ไหมกับที่เรายืนอยู่
คนคนละรุ่นครับห่างกันสิบห้าวันครับ
อ๋อห่างกันสิบห้าวันที่ปลูก
ครับผม
นะครับ อันนี้เป็นข้าวโพดพันธุ์อะไรครับ
พันสวิต
พันธุ์สวิต
ครับ
อ๋อไอ้ที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยเอาตัวเอนไซม์ของเรามาฉีด
ครับสองครั้งครับ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าเอามาฉีดมันเป็นยังไงแตกต่างยังไง
คือผมเอามาฉีดตอนที่ข้าวโพดครั้งแรกสิบวัน ครับสิบวัน
อ๋อคือปลูกปลูกได้ประมาณสิบวันแล้วก็เอามาฉีดครั้งแรกนะ
สิบวันครับ ครับ ครับใช้น้ำสิบหกลิตรต่อยี่สิบซีซีครับ
อ๋อฉีดเข้าไป
ครับ
นะครับฉีดไปกี่ครั้งได้เนี่ย
อันนี้สองครั้งครับ
ทีนี้ฉีดไปมันเห็นอะไรแตกต่างเราถึงประทับใจ
คือยอดยอดยอดออกมาโตแล้วเป็นยอดที่หนาใหญ่เลยครับ
อ๋อยอดของต้นข้าวโพดนี่นะ
ครับครับครับเห็นชัดเจนเลยครับ
คือยอดจะหนายอดใหญ่
ครับ
แล้วแล้วโตเร็วไหมมัน
โตโตโตเร็วครับโตเร็วครับ
ระยะการโต
โตไวเลยครับ
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
นี่ก็ประมาณยี่สิบกว่าวันครับ
ยี่สิบกว่าวัน
ครับนี่วันยี่แปดยี่เก้าวันครับประมาณ
ข้าวโพดเนี่ยปลูกมานานไหมปลูกมานานหรือยัง
ข้าวโพดมันใช้เวลาแค่สี่
ไม่คืออาชีพเราอะที่การปลูกข้าวโพดเคยปลูกมาบ่อยไหม
ผมปลูกมาพร้อมกับลุงคนนั้นแล้วครับปลูกมาด้วยกันสามปีสี่ปีแล้วครับ
สามสี่ปีละ
ครับครับปลูกครับครับ
มันก็เปรียบเทียบได้แล้วที่ระหว่างเมื่อก่อนที่ไม่ได้ใช้เอนไซม์ของเรากับใช้ปุ๋ยทั่วไปมันแตกต่างกันไหมระหว่างปุ๋ยทั่วไป
ต่างกันเยอะครับแต่ก่อนผมใช้ทั้งปุ๋ยยูเรียทั้งสูตรสิบห้าสามกระสอบสี่กระสอบ
เนี่ยนะ
สี่สอบครับสี่ถุงครับ
กี่ไร่เนี่ยไปใช้เยอะป่านนั้น
นี่ก็ นี่มัน อันนี้มันมันหนึ่งกิโลครับเม็ดพันธุ์ครับหนึ่งกิโล
อ๋อเมล็ดพันธุ์หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลครับ
คือทั่วทั่วไปถ้าสมมติว่าไม่ได้ใช้เอนไซม์ของเราเนี่ยจะต้องหมดปุ๋ยเท่าไหร่ คิดว่า
สองลูกครับ
อย่างน้อยนี่นะ
สองครับอย่างน้อยสองสองลูกครับ
ที่ที่ท่านเห็นข้างหลังนี่นะอย่างน้อยสองลูก
ครับสองลูกครับ ครับ
นะครับแต่ตอนนี้ใส่ไปกี่ลูกกันเนี่ย
ครับ นี่ใช้ลูกเดียวครับนี่ตัวเล็กด้วยครับนี่
ลูกเดียว อ๋อเล็กด้วยที่ท่านเห็นเนี่ย
ครับลูกเดียวครับตัวเล็กด้วยครับ
โอ้แต่ถ้าสมมติว่าเมื่อก่อนไม่ได้ฉีดเนี่ยคือถ้าทั้งต้นใหญ่ทั้งต้นเล็กเนี่ยหมดเยอะไหม
ก็ถ้าคิดไปประมาณสี่สี่ลูกครับปุ๋ยนะครับสี่ลูกครับสี่ลูกครับ
อ๋อโดยทั่วไปนะสี่ลูกนะแต่ตอนนี้คือหมดไปลูกนึงละเอามาใส่ต้นเล็กด้วย
ลูกหนึ่งครับ ครับต้นเล็กด้วยครับครับ
ใช่ไหมครับ ทีนี้เอาไปฉีดปุ๊บสิ่งที่เห็นแตกต่างชัดเจนเลยก็คือว่ามันโตเร็วไหม
โตไวครับโตไว
อ๋อโตไว
โตไวครับยอดจะหนาใหญ่
อันนี้อายุตั้งแต่ปลูกเนี่ยตอนนี้เท่าไหร่ละ
นี่ตีไปยี่สิบเก้าวันครับยี่สิบเก้าวันครับผม
ยี่สิบเก้าวัน ถามว่ายี่สิบเก้าวันเมื่อก่อนที่เราใช้ปุ๋ยเคมีกับเอาเอนไซม์ไปฉีดเนี่ยระยะการโตเนี่ยมันเท่ากันไหม
ไม่ไม่เท่ากันครับ
เอาถ้าเมื่อก่อนมันจะขนาดไหนถ้ายี่สิบเก้าวัน
จะเตี้ยกว่านี้ครับต้นเล็กนะครับ
อ๋อจะต้นต้นจะไม่อวบว่างั้นเถอะแล้วก็เตี้ยกว่านี้
เตี้ยต้นเล็กครับ ครับไม่อวบครับ ครับนี่ผมผมดูแล้วต้องต้องฝักใหญ่ครับนะครับ
แต่ อ๋อ
ต้องฝักใหญ่
คือถ้าต้นมันใหญ่ยังไงก็ฝักใหญ่อยู่แล้วใช่ไหม
ฝักใหญ่ครับครับผม
อ๋อเมื่อก่อนต้นจะไม่ไม่ค่อยโตเหรอ
มันต้นไม่โตครับต้นเรียวๆ
โอ้
ครับเรียว
เอาตอนนี้ก็คือที่เราได้เอามาฉีดกับข้าวโพดทั้งต้นเล็กต้นใหญ่เนี่ยประทับใจอะไรเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
ผมภูมิใจตรงที่ว่า ข้าวโพดมันแปลกเลยครับ ยอดลำต้นครับ ต้นใหญ่ยอดจะหนาแล้วก็เป็นยอดที่
ต้นใหญ่ อืม
เขียวเขียวหนา
อ๋อคือเขียวหนาใหญ่อวบ
ใหญ่ด้วยครับครับใบใหญ่ด้วยครับ
ก็คือเราเห็นว่าต้นมันใหญ่ใบมันอวบอ่ะเพราะอย่างนี้คือฝักมันต้องใหญ่ตามต้นอ๋อ
ครับ ครับ ต้องใหญ่ตามครับ
เมื่อก่อนเราไม่ได้ขนาดนี้
ไม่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 อย่างนี้ครับ
ไม่อวบอย่างนี้
ครับ
เนาะอันนี้พูดถึงว่านะครับเราได้ใช้กระโพดแล้วก็เห็นผลงานระดับหนึ่งละ
ครับ
ก็เหลือแค่ว่าเริ่มตอนออกดอกออกฝัก
ครับ
นะครับจะเป็นไงก็ว่ากันอีกทีเอาพูดถึงณตอนนี้นะครับเรามีอะไรฝากท่านผู้ชมที่ปลูกข้าวโพดไหม
ครับครับ ก็อยากให้พี่น้องเราเนี่ยลองใช้ดูครับเอนไซม์นาโทนาโนนี่ครับดีจริงๆครับ
พอลองมาแล้ว
ลองมาแล้วครับเห็นเห็นเห็นจริงๆครับเนี่ย
เห็นบอกว่าไปฉีดอะไรด้วย
ฉีดทั้งอ้อยครับ
ฉีดอ้อยด้วย
ครับนี่ลองดูอ้อยเหลือจากข้าวโพด
มันเป็นไงอ้อยอ้อยมันเป็นไง
ต่างกันเลยครับตรงที่ไม่ได้ฉีดครับตรงฉีดกับตรงที่ไม่ได้ฉีดต่างกันเลยครับ
เหรอ เอาเดี๋ยวพาไปดูหน่อยได้ไหมต่างกันไงอ่าเดี๋ยวต้องจะไปดูอ้อยครับไม่ได้ตั้งใจฉีดไหมแค่อยากลอง
ครับเชิญครับ ครับ คืออยากลองดูมันคือมันเหลือจากฉีดข้าวโพดผมไปลองดู
โอ้เอาไปลองดู
ครับไปลองดู
อ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่านะครับเอาไปฉีดกับไม่ฉีดแตกต่างยังไงอ่าเดี๋ยวตามเราไปเลยครับไป
ครับ ครับ
ครับท่านผู้ชมไอ้อ้อยตรงนี้ใช่ไหมครับที่ว่าเอามาลองฉีดก็ก็คือเหลือจากข้าวโพด
ครับ ครับผม ครับเป็นจะพัดไร่ข้าวโพดครับครับ
แล้วก็มาฉีด อันนี้มันมันเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังตรงนี้ก่อนที่ฉีดเนี่ย
คือ สังเกตได้ง่ายเลยครับ ต้นนี่ลำลำต้นลำอ้อยนี่ครับจะใหญ่ใหญ่แล้วก็ข้อ
อ๋อ ข้อมันเนี่ยนะ
อ่าข้อยาวนะครับข้อจะยาวครับ
อ๋อข้อมันจะยาว
ยาวตังครับ
อันนี้คือคือที่เราลองฉีดดู
ครับ ครับครับ ลำต้นจะยืดข้อยาวครับ
อืม อ๋อนี่จะใหญ่มากเลย
ใหญ่เลยครับ
โอ้แล้วใบเป็นไงบ้างใบ
ครับ ใบจะหนาแล้วใบจะอ่อนหนา ใหญ่ด้วยครับ
ก็คือแบบใบมันสมบูรณ์อ่ะ
ใบสมบูรณ์ครับ
โอ้
เขียวสดต่างกันเลยครับ
แล้วแล้ว เอ่อพูดถึงว่าไอ้ไอ้ตรงนี้ฉีดไปกี่ทีเนี่ย
นี่ผมสองครั้งเองครับนี่
อ๋อจากที่เหลือไอ้ข้าวโพดนั่นแหละ
ครับ ครับ
แล้วเห็นบอกว่าไอ้ที่ไม่ได้ฉีดมันเป็นไง
จะเหลืองครับต้นต้นเหลืองครับครับ
อยู่อยู่อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูที่ไม่ได้ฉีดนะครับให้ท่านดูว่าฉีดเป็นยังไงก่อนอ่ะนะฮะดูดูตามสภาพนะครับเดี๋ยวไปดูตรงที่ไม่ฉีดเนาะ
ครับ ครับ ครับ
นะเมื่อก่อนเนี่ยมันเหมือนกันไหม
ไม่ไม่ไม่เหมือนกันครับอาจารย์อ๋อเหมือนครับเหมือนกันครับ
ไม่ตอนที่ยังไม่ได้ฉีดอะ สภาพเดียวกันเอาไปดูว่าที่ไม่ได้ฉีดเป็นไงครับครับท่านผู้ชมก็อันนี้คือฝั่งที่ไม่ได้ฉีดนะครับคืออ้อยอ้อยเนี่ยเป็นพันธุ์เดียวกันปะ
สภาพเดียวกันครับ ครับ พันธุ์เดียวกันครับขอนแก่นสามครับ
เอาแล้วไอ้แปลงที่ฉีดเมื่อกี้นี่คือปลูกพร้อมกันไหม
ปลูกพร้อมกันครับวันเดียวกันครับ
อ๋อวันเดียวกันคือพื้นที่เดียวกันเป็นแปลงเดียวกันเพียงแค่ว่าไอ้ที่พาไปดูเมื่อกี้คือเราลองฉีดดูเพราะมันเหลือจากข้าวโพด
ครับ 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 ลองฉีดดู ข้าวโพดครับ
นะครับเอาทีนี้อันนี้คือไม่ได้ฉีดเหรอ
ครับไม่ได้ฉีดครับ
ท่านผู้ชมผมว่าแทบไม่ต้องอธิบายเลย
ครับ
ท่านก็ดูตามภาพนะครับว่าเป็น <laughs> ดูดูต้นนะฮะหรือต้นใหญ่สุดต้นใหญ่ก็ได้เห็นไหม
ครับ
นี่ฮะ
จะจะไม่เท่ากันนะครับ
ดูลำต้นนะฮะ
ต่างกันด้วยกับลำ
ต่างกันเยอะเนาะ
ข้อก็สั้นด้วยครับ
ข้อก็สั้น
ครับที
แล้วก็ต้นก็เล็กทีเดียว
ครับเร็วครับ
โอ้โหนี่คนละเรื่องเลย
ครับ
น่าฉีดสองที
สองทีครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ดูเอาครับในตามสภาพว่าระหว่างฉีดกับไม่ฉีดนะครับ
ครับ
อือหือสุดยอดจริงๆเนี่ยดูเอาฮะเนี่ยฮะ
กวางทองกวางทองกวางทองหากใครได้ลอง
กวงทองนาโนของแท้แน่นอนเยี่ยม